ช่วงนี้แน่นอนครับว่าเรื่องภูมิทัศน์การลงทุนหลายคนจะบอกว่าดูแล้วมันค่อนข้างผันผวนเลย ถ้าหากว่าเราจะมีหลักการสักหลักหนึ่งในการตัดสินใจว่าเราควรจะลงทุนในหุ้นตัวไหนกันบ้างนะครับ นักวิเคราะห์ก็บอกแบบนี้ครับ ก็ลองยึดหลักง่ายๆสิ หุ้นมีความหมายว่าเป็นการระดมทุน เมื่อระดมทุนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องไปดูว่าบริษัทเนี่ยเขาเอาทุนต่างๆเหล่านี้เนี่ยเอาไปทำอะไรกันต่อ เขาเอาเงินที่เขาระดมไปแล้วเนี่ยสามารถไปสร้างรายรับไปสร้างผลกำไรได้อย่างที่เราคาดหวังหรือไม่และอย่างไรกันด้วยซึ่งแน่นอนนะครับว่าคนที่เป็นคนที่ยืนยันในหลักการแบบนี้กันมาโดยตลอดก็คือผู้ก่อตั้งของ Berkshire Hathaway หรือว่าคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์วัย เก้าสิบเอ็ด ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งตลอดมาก็ได้มีการยืนยันนะครับบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการลงทุนคือปัจจัยพื้นฐานของบริษัทที่เราจะไปลงทุนนี่แหละครับ ธุรกิจที่ดีที่สุดนะครับควรเป็นเจ้าของก็คือธุรกิจที่สามารถที่จะใช้ทุนนั้นเนี่ยในการเพิ่มมูลค่าให้มากขึ้นตามระยะเวลานะครับที่ขยายออกไปพร้อมด้วยอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นกันด้วยนะครับผู้เชี่ยวชาญระบุแบบนี้พอพิจารณาตามหลักการของคุณปู่บัฟเฟตต์ไปแล้วพบว่ามีหุ้นบริษัทในตลาดที่ Wall Street นะครับที่ตอนนี้เข้าข่ายน่าลงทุนด้วยอัตราผลตอบแทนมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ สาม บริษัทดังนี้แต่แต่ Nike ครับผู้ผลิตเครื่องกีฬาที่รัฐโอเรกอน Starbucks จากซีแอตเทิลแล้วก็ Google กันด้วยนะครับทีนี้มาดูกันแต่ละส่วนกันบ้างก็คือผู้ผลิตนะครับอุปกรณ์และเสื้อผ้ากีฬาแบรนด์ดังอย่าง Nike ที่อายุก็จะ ห้าสิบ ปีกันแล้วเนี่ยนะฮะไปดูที่ค่า พี อี กันก่อนอยู่ที่ สามสิบเจ็ด อ่ะทีนี้จะถามว่าแล้วคู่แข่งเขาเช่นกรณีของ Adidas นะครับซึ่งก็มาจากเยอรมันนี่เนี่ย พี อี อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ Nike สามสิบเจ็ด Adidas เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด คือ Nike เนี่ยสูงกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งที่ทำให้ Nike ยังคงมีความแข็งแกร่งเพราะว่าที่ผ่านมาเขามีการเพิ่มเรื่องของนวัตกรรมกันโดยต่อเนื่องนะครับนอกเหนือไปจากนี้กับการทำการตลาดที่เขาบอกว่าเข้าถึงอัตลักษณ์ของกลุ่มเป้าหมายกันด้วยต้องบอกแบบนี้นะครับว่าทางด้านของ Nike เองเนี่ยผลิตเครื่องกีฬาจริงแต่ถือได้ว่าเป็นแบรนด์แรกๆที่มองว่าคนที่ไม่เล่นกีฬาก็สามารถที่จะใส่ผลิตภัณฑ์ของเขาได้เพราะมันเป็นสินค้ากีฬาที่เป็นแฟชั่นไปด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือการทำการตลาดที่ดีมาต่อเนื่องกันโดยตลอดนอกเหนือไปจากนี้เข้าใจอัตลักษณ์ของกลุ่มเป้าหมายและเฉพาะกลุ่มของทั่วโลกมากยิ่งขึ้นด้วยไตรมาสล่าสุดนะครับไปดูผลกำไรของ Nike กันบ้างขยายตัว สี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวอ่ะทีนี้ถัดมานะครับไปดูกันที่ Starbucks นะครับถ้าก็ให้ผลตอบแทนนักลงทุนในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือได้ว่ายังคงเป็นบริษัทที่น่าลงทุนนะครับเพราะความได้เปรียบของแบรนด์กาแฟคุณภาพนะครับสำคัญมากๆอีกส่วนหนึ่งเลยคอนเซ็ปต์ของเขาคือ The Third Place มีความหมายว่าถ้าหากว่าท่านมาอยู่ที่บ้านท่านมาอยู่ที่ที่ทำงานท่านก็ต้องนึกถึง Starbucks คนก็เลยแห่ไป Starbucks กันกลายเป็นที่ประชุมที่ทำงานกันต่อเนื่องกันด้วยนะครับแล้วก็มีการบริการที่ดีเลิศนอกจากนี้ยังมีโอกาสในการขยายตัวในต่างประเทศหลายคนถามว่ายังมีพื้นที่ขยายเหรอมีครับในจีนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้คนดื่มแต่ชาไม่ดื่มกาแฟ Starbucks ก็จะ Advance เพิ่มเติมเข้าไปอีกและยังเป็นอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งจำนวนยังไม่เยอะนั่นก็คือญี่ปุ่นนั่นเอง ดังนั้นนักลงทุนเองสามารถที่จะลงทุนระยะยาวเพื่อหวังผลตอบแทนในอนาคตได้อีกด้วยอ่ะไปดูหนึ่งบริษัทกันบ้าง Alphabet นะครับก็แน่นอนที่สุดว่าเป็น Search Engine ของ Google นั่นเองนะครับเป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วก็บอกว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ควรที่จะมองข้ามนะครับเพราะว่ามีการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องกันด้วยนอกเหนือไปจากนี้รายรับหลักๆเลยของ Alphabet ก็คือ Google นี้คือรายรับจากการโฆษณาที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเพราะพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับที่หันเข้าไปหากิจกรรมออนไลน์เพิ่มมากขึ้นบริษัทเขาก็เลยมีเงินเข้าไปหมุนเวียนอย่างสม่ำเสมอไปดูจากรายได้ในไตรมาสล่าสุดคือไตรมาสที่สองนะครับที่ของบริษัทเองเนี่ยเพิ่มขึ้น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในอัตรารายปีมาอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน ล้านเหรียญสหรัฐในขณะที่ค่า พี อี เองอยู่ที่ ยี่สิบหก นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข้อแนะนำซึ่งเอามาจากแฟกต์ ว่ารายรับและผลกำไรของบริษัทใดบ้างที่ออกมาดูแล้วโดดเด่นควรค่ากับการลงทุนถ้าเราพิจารณาตามหลักการที่ว่าเขามีทุนเขาเอาทุนของเรานั้นไปทำอะไรต่อไปนั่นเองครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ